ต้นอนูเบียสนะครับเนี่ยไม้น้ำอีกชนิดหนึ่งนะที่อยากแนะนำสำหรับ มือใหม่ที่แบบว่าอยากใส่ไม้น้ำในอ่างปลาสวยๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าพวกสาหร่ายหรือ ดาวกระจายอย่างเงี้ยนะครับ เลี้ยงไม่เคยรอดก็ลองเป็นแบบนี้ดูก่อนนะครับเนี่ยอย่างอ่างเนี้ยอนูเบียสผมเลี้ยงจนมันเป็นพุ่มแบบนี้แล้วนะครับนี่สวยดีนะครับ เลี้ยงมานานนะครับเขาโตช้ากว่าสาหร่ายนะครับ ดังนั้นเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเขามากครับเขาก็จะอยู่สวยๆของเขาแบบนี้เลยครับ เป็นไม้น้ำที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็อึดถึกทนนะครับ แล้วก็โตช้านะครับ ใบเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ พวกปลาเนี่ยจะตอดไม่ค่อยได้นะครับ จะตอดแล้วก็แบบไม่เสียหายอ่ะให้มันตอดไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นสาหร่ายอ่ะปลาตอดอะไรแล้วมันจะหลุดลุ่ยหมดเนาะแต่อนูเบียสเนี่ยได้นะครับเนี่ยอย่างนี้ก็อนูเบียสนะครับเอามาแต่งอ่างง่ายๆสวยๆนะครับเหมือนร้านเขาเนี่ยเวลาสั่งเขาจะผูกกับขอนไม้ผูกกับหินมาให้อย่างเงี้ยแล้วก็แค่วางลงไปเลยครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยแค่นี้ ก็สวยเลย เป็นไม้น้ำที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ อยากลองหาไม้น้ำสวยๆมาใส่ก็เป็นอนูเบียสนะครับ มันดูแลจัดการง่ายครับ